สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Navy on Tour at หัวหินนะคะ กับ Ninyar อีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราไม่ได้จะพาทุกคนไปเที่ยวแต่อย่างใดนะคะ วันนี้ Ninyar จะพาทุกคนมาชมที่พักกันค่ะ ที่นี่คือนาวีภิรมย์นั่นเอง นาวีภิรมย์นะคะตั้งอยู่ที่แนบเคหะซอย 7 ค่ะ หาได้ง่าย ๆเลยนะคะ ซึ่งที่นี่มีกิจกรรมอะไรบ้าง มีอะไรให้ทุกท่านบ้างหากมาพักที่นี่นะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมกันพร้อม ๆ กันไปเลยค่ะ Let's go! โอเคค่ะที่แรกที่เรามาถึงนะคะ แล้วก็ควรที่จะแวะมาก่อนเลยก็คือตรงนี้ค่ะประชาสัมพันธ์นะคะสวัสดีค่ะ อยากสอบถามค่ะว่าห้องเนี่ยมีกี่ไซส์อะไรยังไงบ้างคะ
ก็ห้องของเราทั้งหมดก็จะมี3 type นะคะ มี Standard Deluxe แล้วก็ VIP
ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจอยากจะมาสามารถโทรมาหรือว่าอะไรยังไงได้บ้างไหมคะ
ก็สามารถโทรเป็นเบอร์ติดต่อได้หรือ ผ่าน Facebook ได้ก็ในส่วนตรงนี้ก็สามารถจองล่วงหน้า1 เดือน
อ่า
ถ้าเป็นช่วงวันหยุดเทศกาลหรือเป็นช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
โอเคได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนนะคะ ไปรับชมห้องกันทั้ง 3 ไซส์เลยว่ามีอะไรบ้างอ๋อห้องก็คือมีอาหารเช้าให้ด้วยถูกไหมคะ
รวมอาหารเช้าให้สำหรับ2ท่านค่ะทุกประเภทเลย
อ่า โอเคค่ะอาหารเช้า2ท่านดังนั้น สิ่งแรกที่จะไปดูก่อนเลยนะคะ ก็คืออาหารเช้านั่นเองค่ะ ไปดูกันเลย ที่นี่นะคะ หลังจากที่เดินผ่านประชาสัมพันธ์มาแล้ว เราก็จะเดินตรงมานี่ เราก็จะมีบริการต่างๆ ทั้งนวดแผน Thai ทั้งร้านเสริมสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันว่ามีอะไรบ้างไฮไลท์ที่นี่ค่ะ คือสระว่ายน้ำที่กว้างมากนะคะ แล้วก็สวยมากเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวอีกนิดนึงเรากำลังจะถึงห้องอาหารแล้วค่ะ นี่ห้องอาหารของเรา ห้องอาหารอันนี้นะคะเด่นทั้งอาหารเช้าแล้วก็อาหารเย็นแล้วก็มีการจัดเลี้ยงได้ด้วยนะคะ ห้อง Deluxe at นาวีภิรมย์เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะหลังจากที่เดินเข้ามาเราก็จะเห็นอย่างนี้เลยเป็นบาร์ยาวๆนะคะ ซึ่งอาหารที่นี่นะคะจะเป็นทั้ง American breakfast เป็นอาหาร Thai นะคะ มีน้ำผลไม้ชากาแฟนะคะ ครบครันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ และนี่นะคะคือห้องพักนะคะ type แรกนะคะที่จะพาทุกท่านมาดู type แรกนี้นะคะคือห้อง VIP นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าลักษณะเป็นยังไงกันบ้าง ว้าว สวยมากเลยค่ะ ห้อง VIP นะคะ ลักษณะเด่นของเขาเลยนะคะ ก็คือจะมีห้องกลางตรงนี้นะคะ ที่จะเป็นเหมือนห้องรับแขกนะคะ มีซิงค์น้ำมีเคาน์เตอร์บาร์นะคะสำหรับทำจุกจิกจุกจิกได้นิดหน่อยนะคะ สำหรับห้อง VIP ลักษณะเด่น อย่างที่บอกไป 1 ห้องรับแขก 1 ห้องนอน 2 ห้องอาบน้ำก็จะประมาณนี้สำหรับห้อง VIP ก็จะใหญ่ที่สุดของเรานะคะ นาวีภิรมย์ค่ะ เดี๋ยวห้องต่อไป Ninyar จะพาไปดูว่าอีก2 type คือ standard กับ deluxe ลักษณะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ และนี่นะคะในห้อง type ถัดไปนะคะ เรียกว่าห้อง standard นั่นเองค่ะ ว้าว ห้อง standard ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ห้อง standard จุดเด่นของเขานะคะก็คือถ้าเป็นเตียงคู่แบบนี้เนาะก็จะเป็นเตียง3ฟุตครึ่ง2เตียงนะคะ ถ้าเป็นเตียงเดี่ยวก็จะเป็นเตียง5ฟุต1เตียงนั่นเองค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะที่ Ninyar เลือกมารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็คือเพราะว่า น้องเขา sea view นะคะทุกคน และในห้อง type ต่อไปนะคะก็คือห้อง deluxe นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในมันแตกต่างจากห้องอื่นๆยังไงนะคะ นี่นะคะจุดเด่นของห้อง deluxe ที่นี่นะคะก็คือเตียง2เตียงเนี่ยเตียงหนึ่งจะเป็นเตียงใหญ่นะคะก็คือ5ฟุตแล้วก็อีกเตียงหนึ่งก็จะเป็นเตียงเล็กก็คือ3ฟุตครึ่งนะคะจะมีความแตกต่างกับห้อง standard ตรงเตียงนี่แหละค่ะที่จะมีขนาดใหญ่กว่าและขนาดของห้องก็จะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ และนี่นะคะคือห้องทั้ง3 type ของเรานะคะของที่นาวีภิรมย์นี้นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะ Ninyar จะพาทุกคนนะคะไปนั่งชิลริมหาดจิบกาแฟและก็ทานขนมอร่อยๆกันค่ะซึ่งทางลงของที่นี่นะคะจะมีทั้ง2อย่างคือลงลิฟต์ก็ได้หรือลงบันไดก็ได้สำหรับใครที่พักในตัวอาคารที่อยู่ฝั่งขวาหันหน้าออกทะเลนะคะจะมีบันไดนะคะและก็ลงมาถึงนี่เลยค่ะ Deluxe ใช่ Deluxe ไหมนะอ่านว่าอะไรนะใช่ค่ะ Deluxe Bistro นะคะหัวหินนะคะเป็นร้านกาแฟของนาวีภิรมย์นั่นเองเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเมนูเขามีอะไรบ้าง วันนี้หนูเอาเป็นอเมริกาโน่น้ำส้มค่ะ
ค่ะได้ค่ะเป็น signature ของที่ร้านนะคะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวไปเสิร์ฟนะคะ
ว้าวได้เลย ได้เลยค่ะนี่เป็น signature ของร้านด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยไหมนะคะแต่บอกเลยว่าอร่อยแน่นอนค่ะเพราะว่า Ninyar มาบ่อยแล้วก็กินบ่อยมากๆด้วยค่ะเดี๋ยวเรามารอกาแฟกันเถอะ และนี่นะคะกาแฟเราก็มาแล้วค่ะนี่ น้ำอเมริกาโน่น้ำส้มนะคะซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ค่อนข้าง fresh นะคะ นะเหมาะสำหรับคนที่ชอบทานอะไรไม่ขมมาก ชื่นใจมากเลยค่ะ เป็นน้ำส้มที่ไม่ใช่น้ำเชื่อมนะคะ เป็นน้ำส้มที่มีเกล็ดส้มอยู่ข้างในด้วยนะคะ ก็ จะสดชื่นนะคะ มีความขมตัดกับความเปรี้ยวหวานของส้มนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่ร้านมีเค้กด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นฤดูของ ทุเรียนนะคะทุกคนนี่ เค้กทุเรียนแบบจุกๆไปเลยนะคะ เหมาะสำหรับใครที่ชอบรับประทานทุเรียนนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราดื่มกาแฟกันเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะไปว่ายน้ำนะคะ เราก็เดินโฉบมาเจอนี่เลยค่ะ โชติการนวดแผน Thai นะคะ ก่อนเราจะเมื่อยเรามานวดกันก่อนดีกว่าค่ะ Ninyar อยากพักผ่อนมากเรามาดูราคากันว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจนวดจังเลยนวด Thai ก็เวลาเปิดปิดของร้านนวดที่นาวีภิรมย์ที่นี่นะคะ ก็คือจะเปิดตั้งแต่ 8 โมงเนาะถึง 4 ทุ่มนะคะ สามารถโทรมาติดต่อสอบถามได้นะคะ ว่าจะจองเวลาหรือจะอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ที่นี่ก็คือพร้อมให้บริการลูกค้าทุกท่านเสมอนะคะ ตอนนี้คือสบายตัวมากเลยค่ะ พร้อมที่จะไปว่ายน้ำกันแล้ว เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันเลยค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราออกมาจากร้านนวดนะคะ ร้านติดๆกันเลยนะคะ ก็คือร้านเสริมสวยโชติกาค่ะ ก็คือ โชติกาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือจะมีทั้งสระไดร์ตัดผมทำเล็บทำสีนะคะ นอกจากนี้นะคะสำหรับใครที่ไม่มีชุดว่ายน้ำแต่อยากว่ายน้ำนะคะ มีชุดว่ายน้ำให้เช่าด้วยนะคะ ตอนนี้ Ninyar พร้อมมากแล้วสำหรับการว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันเลยค่ะ เย้ก็ได้เวลาไปว่ายน้ำกันแล้วนะคะ สิ่งสำคัญของการว่ายน้ำอย่างหนึ่งก็คือผ้าเช็ดตัวนะคะ การเบิกผ้าเช็ดตัวนะคะ สามารถเบิกได้ที่ประชาสัมพันธ์นะคะ นี่เลย ห้ามเอาผ้าเช็ดตัวในห้องนะคะ สีขาวๆนะคะ ลงมาว่ายน้ำนะคะ ให้มาเบิกเอาตรงนี้นะคะ แล้วก็เขียนเลขห้องเอาไว้นะคะ ได้แล้วนะคะ ไปว่ายน้ำกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือกิจกรรมและบรรยากาศของนาวีภิรมย์ค่ะขอบอกเลยว่าที่นี่ดีมากๆนะคะ ถ้าให้จากใจลูกค้า Ninyar นะคะ มารีวิวนะคะ บอกเลยว่าห้อง สะดวกสบายมากๆนะคะ สะอาดมากๆค่ะ อาหารอร่อยนะคะ ตอนเช้าค่ะ กิจกรรมที่นี่มีหลากหลายมากค่ะ มีทั้งการว่ายน้ำจริงแล้วทะเลนะคะ สามารถเดินเล่นแล้วก็สามารถเล่นน้ำได้นะคะ นอกจากนี้ใครไม่เมื่อยนะคะสำหรับการมาเป็นครอบครัวใหญ่ เราก็มีอย่างที่ Ninyar ทำให้ดูก็คือมีร้านนวด มีร้านทำผมต่างๆ มีฟิตเนสนะคะ ที่สำคัญมีฟิตเนสด้วยสำหรับสมมติว่ามากันหลายคนคุณพ่ออยากจะฟิตเนสก็สามารถฟิตเนสได้เลยอุปกรณ์เราครบครันมากค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจอยากมาเที่ยวที่นาวีภิรมย์นะคะ บอกเลยว่าให้โทรมาสอบถามก่อนนะคะ เพราะช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยตอนนี้แน่นมากนะคะ โทรมาสอบถาม โทรมา booking จองกันไว้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันที่นาวีภิรมย์ค่ะสำหรับที่นี้นะคะ Navy on Tour ต้องขอลาท่านไปก่อนค่ะ ถ้าชอบนะคะ กดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้า ชอบมากๆ กด Subscribe เอาไว้ติดตาม Navy on Tour ของเรานะคะ มาทุกวันพฤหัสแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ